ออกไปลูกออกไป <laughs> ผึ้งเข้ามาสองตัวเลยนะคะทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ย พิว ตายเข้ามาต่อยลูกค้านี่เป็นเรื่องเลยนะ โอ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้ยยังอยู่ โอ้ยมันมันติดกับไอ้นี่ด้วยอะค่ะต้นไม้แล้วก็ดอกไม้เนาะ วันหนึ่งพันเหตุการณ์ไม่เกินจริงนะคะทุกคน เนี่ยห้าโมงห้านาทีแล้วช่อยังไม่ได้กลับบ้านเลยช่อยังอยู่ที่ทำงานค่ะทุกคน แบ่งงานเท่ากันแต่ว่าคนทำงานไม่ไม่ ไม่อันนี้เลยนะคะฉันทำฉันทำเท่าที่ฉันอยากทำนะคะ แล้วก็ไม่ปล่อยลิฟต์ลงมาด้วยนะ โมโหมาก ช่อน่ะทำอยู่คนเดียวน่ะยี่สิบห้าห้องนะคะแล้วแกทำอยู่คนเดียวอ่ะสิบสองห้องแปดชั่วโมงซึ่งมันไม่ ไม่เรดบิทเขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ยุติธรรมเลยนะคะในการทำงานนะคะทุกคนแล้วให้เราไปช่วยนะเราก็บอกว่าเงินเดือนออกอ่ะหนูขอได้ไหมหนูขอแบ่งกับป้าได้ไหมยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ รอไม่ไหวอ่ะทุกคน สภาพหน้า ทีนี้เครียดหน้าเข้าไปกันใหญ่เลยทีนี้ มันน่าเครียดนะ จริงๆค่ะทุกคน งานงานแบ่งเท่ากันช่อนะได้เยอะกว่าคนอื่นแต่ว่าช่อก็ไม่เคยที่จะแบบว่าทำไมฉันได้เยอะนู่นนี่นั่นอ่ะทำทำได้ ฮัลโหล Ursäkta? Den här personal uh, trappa? Ja, andra sidan. Ja. บอกว่าเป็นบันไดของพนักงานนะคะลูกค้าจะใช้ไม่ได้ นางก็ไปที่อื่นค่ะทุกคน ศูนย์ <laughs> ศูนย์ได้แค่นี้ละค่ะทำอะไรได้ไม่มากหรอกศูนย์เครียดเครียดได้แค่นี้ศูนย์ศูนย์ได้แค่นี้ที่เหลือก็คือบอกเป็นยัง <laughs> ในเมื่อมันมาแล้วอะ ไป กลับบ้านค่ะทุกคนตอนนี้กลับบ้านสายแฟนก็จมเรียบร้อยแล้ว